นิทานชาดกก่อนนอนเรื่อง สุนัขจิ้งจอกแสนกล ปูติมังสาชาดก พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็น เทพยดา รุกขเทวดา ในสังคมปัจจุบัน ผู้คนทั้งหลายต่างก็มุ่งหวังผลประโยชน์ของตนเอง มักไม่มองถึงความถูกต้อง ความดีงาม เสื่อมคุณธรรม แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ตลอดเวลา โกหกหลอกลวงกันเป็นว่าเล่น ใครพลาดพลั้งก็ถือว่าซวยไป ส่วนคนไหนฉลาดหน่อยก็เอาตัวรอดได้ก็ถือว่าเป็นโชคไป ดังนั้นการอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยพิษภัยต่างๆ เราต้องใช้ปัญญาอย่างเฉียบแหลม รู้เท่าทันคนอื่น จึงจะเอาตัวรอดในสังคมได้อย่างปลอดภัย เหมือนดังนางแพะเจ้าปัญญา พาตนให้รอดพ้นจากความตายได้ฉะนั้น นิทานเรื่องนี้มาใน ปูติมังสชาดกดังนี้ ครั้นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐยังเป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีเสวยชาติเป็นรุกขเทวดา สิงสถิตอยู่ณต้นไม้ใหญ่ในป่า ได้เห็นสุนัขจิ้งจอกชื่อปูติมังสะ กับภริยาชื่อเวณี เจ้าสุนัขจิ้งจอกสองตัวผัวเมีย เป็นสัตว์ที่เจ้าเล่ห์ อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ เป็นเวลาช้านาน หาอาหารเลี้ยงชีพด้วยการหลอกลวงสัตว์อื่น โดยการลวงสัตว์ที่มีกำลังน้อย ปัญญาด้อยกว่าตน ไปสู่เขตแดนของตน แล้วฆ่าเหยื่อกินเป็นอาหาร ณ ที่ไม่ไกลจากที่อยู่ของสุนัขจิ้งจอกทั้งสองตัวนี้ มีถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นที่อยู่ของนางแพะผู้มีปัญญามาก พร้อมทั้งบริวารจำนวนมาก แต่ละวันสุนัขจิ้งจอกผัวเมีย จะออกอุบายเพื่อหลอกล่อเหล่าแพะผู้โง่เขลา ที่เป็นบริวารของนางแพะเจ้าปัญญา ชื่อเมนทิมาตา ไปสู่ดินแดนของตน แล้วฆ่าเป็นอาหารอยู่เสมอ ต่อมาวันหนึ่ง นางแพะเมนทิมาตา ได้สำรวจบริวารของตน พบว่าลูกแพะจำนวนมากหายไป จึงถามนางแพะผู้เป็นบริวารว่า นี่เธอ ฉันสังเกตว่าจำนวนบริวารของฉันน้อยลงทุกที เจ้ารู้หรือไม่เป็นเพราะอะไร ข้าแต่แม่เจ้า ฉันไม่ทราบหรอก แต่ฉันก็รู้สึกว่าพวกเราหายไปหลายตัว แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนเจ้าค่ะ นางแพะบริวารตอบ แล้วเจ้าสังเกตหรือไม่ว่า มีอะไรที่ผิดปกติ น่าสงสัยเกิดขึ้นในเขตแดนของเราหรือไม่ เอ่อ ข้านึกได้แล้วค่ะแม่เจ้า ว่าอย่างไรล่ะ คือทุกวันฉันเห็นมีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง มาตีสนิทกับฝูงของพวกเรา แล้วบริวารของพวกเราตัวนั้น ก็จะเดินตามสุนัขจิ้งจอกไปวันละตัววันละตัว จากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยนะเจ้าคะ อืม นางเมนที่มาตาพยักหน้า เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง จากวันนั้นเป็นต้นมา นางเมนทิมาตาก็พยายามเฝ้ามองพฤติกรรมของสุนัขจิ้งจอกอยู่ห่างๆ และไม่ปรากฏตัวให้เห็น เพราะเกรงอันตรายจะเกิดขึ้นแก่ตนเช่นเดียวกัน เมื่อนางได้ทราบคำตอบที่ชัดเจนแล้ว ในการหายไปของเหล่าบริวารแพะของตน นางกล่าวว่าเป็นเพราะสุนัขจิ้งจอกผัวเมีย ลวงไปฆ่าเป็นอาหาร ดังนั้นนางแพะจึงได้สั่งบริวารทั้งหลาย ออกหากินใกล้ที่อยู่ของตน และอยู่รวมกัน ห้ามแพะตัวใดเดินออกจากฝูงเด็ดขาด เมื่อมีภัยให้วิ่งหลบเข้าไปในถ้ำทันที สุดท้ายยังสั่งให้บริวาร ไม่ให้คบสัตว์แปลกหน้าที่ไม่คุ้นเคยด้วย นับจากวันนั้นทำให้แพะทั้งหลายปลอดภัย ส่วนสุนัขจิ้งจอกก็เหงาหงอยซบเซาเพราะขาดอาหาร แม้ออกหาอาหารที่อื่นก็ไม่ได้อาหารรสเลิศเหมือนกับเนื้อแพะที่เคยกินเป็นเวลานาน เมื่อเป็นดังนี้ มันทั้งสองจึงปรึกษากัน วางแผนที่จะขจัดนางแพะผู้เป็นหัวหน้าฝูง พี่ข้าว่านางแพะหัวหน้าคงรู้แล้วว่าเราเอาบริวารมาเป็นเหยื่อ จึงคุมเข้ม ตรวจตราบริวารเป็นอย่างดี ทำให้เราไม่มีโอกาสได้ลูกแพะมาเป็นอาหารเลย นางแพะเอ่ยขึ้นด้วยความอึดอัดใจ ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไม่รู้จะทำอย่างไร ถึงจะได้แพะมาเป็นอาหาร ข้าหิวจนตาลายแล้ว เจ้าสุนัขจิ้งจอกก็บ่นด้วยความรำคาญใจเช่นเดียวกัน เออพี่ เอาอย่างนี้ดีหรือไม่ ข้าจะไปลวงนางแพะหัวหน้ามาที่นี่ แล้วเราก็จัดการเลย แล้วจะลวงอย่างไรล่ะ พี่ก็ทำทีเป็นตาย แล้วฉันจะไปขอร้องให้มันมาช่วยเก็บศพพี่ไง พอมาถึงเราก็จัดการทันที เอาก็เอา ดีกว่าต้องนอนอดตายนะ เมื่อตกลงกันแล้วนางสุนัขจิ้งจอก จึงรีบไปที่ถ้ำของนางแพะทันที นางจิ้งจอกใช้วาจาเกลี้ยกล่อมวิงวอน จนทำให้นางแพะเมธิมาตาใจอ่อน และสงสารจึงตกลงใจไปด้วย ในขณะเดินไปยังที่อยู่ของนางสุนัขจิ้งจอก นางแพะก็ระวังตัวอย่างเต็มที่ นางให้สุนัขจิ้งจอกเดินนำหน้าตนเอง เมื่อไปถึงฝ่ายสุนัขจิ้งจอกสามี ได้ทำทีเป็นนอนตาย ได้ยินเสียงเดินมาก็ยกหัวขึ้นชำเลืองดู นางแพะเห็นดังนั้นก็รู้ว่าโดนหลอก จึงหันหลังกลับ นางจิ้งจอกจึงรีบถามว่า แม่นางแพะผู้เจริญ ทำไมเจ้าจะกลับไปเสียล่ะ เพื่อนรัก สามีของเจ้ายังไม่ตาย เมื่อกี้ยังชะเง้อคอดูฉันอยู่เลย ว่าแล้วก็รีบวิ่งกลับถ้ำของตนทันที เมื่อนางจิ้งจอกเห็นเป็นเช่นนั้นจึงโกรธมาก ดุด่าติเตียนสามีของตน แล้วก็คิดแผนใหม่ โดยนางจิ้งจอกจะกลับไปบอกนางแพะว่า สามีของนางฟื้นแล้ว จะขอเชิญมาเลี้ยงฉลอง เมื่อไปพบนางแพะแล้วก็กล่าวเชื้อเชิญ นางแพะรู้ทันจึงบอกว่า เราจะไปก็ได้ แต่จะไปกับเพื่อนสุนัขที่ดุร้ายสี่ตัว พร้อมบริวารตัวละห้าร้อย รวมเป็นสองพันตัว หากไปแล้วไม่มีอาหาร ข้ากับเพื่อนจะจับแกกับสามีกินเป็นอาหาร เมื่อได้ฟังดังนั้นนางจิ้งจอกก็รู้สึกกลัว รีบวิ่งไปบอกสามี และย้ายถิ่นอาศัยไปจากที่นั่นทันที นิทานเรื่องนี้ให้คติและข้อคิดว่า คนมีปัญญาพิจารณาเหตุและผลดีแล้ว ย่อมจะหาทางแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดี จึงควรที่จะสั่งสมเพิ่มพูนปัญญาให้มาก เพื่อความเป็นผู้ฉลาด เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้